นะทางนั้นนี่คือความปรารถนาครูบาอาจารย์ ที่ท่านฝากจิตฝากใจกับพระพุทธศาสนาและ พวกเราทั้งหลายฝากจิตฝากใจกับครูบาอาจารย์ ต้องช่วยระดมกันแล้วลุกขึ้นแล้วฮะอย่าชักช้า ทำว่าอย่าชักช้าตัวใครตัวมันก็พังหมดนะฮะ เพราะอิสลามเขาเป็นเจ้าคณะจังหวัดแล้ว เจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์มีเจ้าคณะจังหวัดมหานิกายมีเจ้าคณะจังหวัดอิสลามก็มีเหมือนกันตอนนี้มีแล้ว มีเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัด มีปลัดอำเภอเออปลัดจังหวัดอีก เป็นพระกรรมการประจำจังหวัด มีเงินเดือนมากกว่าพระเจ้าคณะจังหวัดอาตมามีแค่หมื่นสาม มันซัดหมื่นเก้า ไม่ใช่ธรรมดาแต่ละคนละคนให้ตั้งสำนักงานให้ด้วย ถ้าอาตมาพูดเดี๋ยวมันไปยกมัสยิดข้างๆวัดอาตมาแล้วแหละอาตมาก็ไม่อยากจะพูด เดี๋ยวเขาจับไป ปรับศาสนคติใหม่ ห้ามพูด ตอนนี้พูดก็พูดไม่ได้ องค์ไหนพูดหลวงพ่อทุยพูดก็ตั้งตั้งมัสยิดมันปากคาดเลย ประจานหลวงพ่อทุยอะไรไม่รู้แต่หลวงพ่อไทยพูดเดี๋ยวก็จะเจอข้างๆวัดแหละเขาจะไปตั้งอยู่ข้างๆนั่นแหละลองพูดดิ ลองไปด่าดิแต่ได้ยินถึงไรเมื่อไหร่เอออ๋อ อยู่นั่นแหละทางนี้ก็นะโม ทางนู้นก็อ๋อพร้อมกันเลย <laughs> เจ๊ธรรมดา ผมไม่อยากจะพูดกลัวมันอยู่ข้างๆวัดผม เอาความปลอดภัยไว้ก่อน